รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ครับ
เกษียณใหม่ๆครับผม เป็น
ข้าราชการนี่เป็น
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
ผู้อำนวยการนะฮะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะ
แต่ว่าพอเกษียณปั๊บแหมมันพอสักสามเดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวด ที่เข่านะ
กี่ข้างครับ
เสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะ
อืม
ก็ยังทนอยู่นะนึกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ย พอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนาน อาการไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันมันมันผิดปวดเพราะกินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวด
อืมอืม อ่าฮะอยากแค่ปวดไม่ดีขึ้น
อ่า อ่าก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์
อืมอืม
ผมก็เอาเอ็กก็เอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะ
สองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
ออกมาก็เอาฟิล์มมาดูแล้วหมอคุณหมอก็ชี้ ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไร
ขั้นกลางเลย
ขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอน แล้วผมก็ถามทำยังไงเขาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อนนะแล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบำบัดด้วยหมอกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิต
โอ้
ก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็
คือ
support หลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติ
ครับ
ก็เลยได้มาอีกหนึ่งโรคก็คือกระดูกหลังทับเส้น
ก็บอกก็
ประสาท นี่
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
นะ ครับผมผมก็มานึกแล้วว่าเอ๊ะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างเลยจะฝากชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือ
อืม
นะครับจากนั้นมาผมก็อันน่ะ เดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กู Google นะฮะ
อ่า
นึกอะไรไม่ออกบอก Google
อ่าฮะ
ผมก็เปิด Google เลย ข้อเข่าเสื่อม
ได้สัมผัสได้ทดลอง
ก็ทดลองครับไม่มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ทับผลงานของอาจารย์มามาปั๊บเย็นคุณต้นก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ ทาน พอเช้าวันที่หก ตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆก็ลองลงแบบไม่เอามือเท้าราวบันได
อ่า
หนึ่ง อึได้แฮะเออสองสามได้พอสามสี่ห้าได้คุณต้นเอ้ยนะ เหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหู่ในหัวใจเนี่ยนะ ผมลงไปผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหัวเข่า
หกวันเองนะ
หกวันครับวันที่หกฮะและที่สมองผมนั้นมันแล่นไง พอเราหายปั๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนต่างๆที่เขามีปัญหาก่อนหน้าเรา
เออ
นะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะพี่พี่มีพี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ย ผมก็จะ
แจกให้กินหมดเลย
ไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อนหายเอาตังคืนมากินไม่หาย โอเคเอาของคืนมาก็ฝากพี่น้องกันแล้วกันนะว่า
เออ
มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ พยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหา
ครับ
ใครไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นไปทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายเนี่ยมันเป็นอาหาร
ครับผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงมันไม่มีจริงๆนะครับเหลือแต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวินัย
ไม่มี อืม
หายทุกคนครับผม
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
เอ่อคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็ เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมา แล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้าง ดีขึ้นบ้าง
เออเออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะ คือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่ ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
อ๋อ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งแล้วกลางกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะ มันจะเจ็บ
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 อ่าฮะ
แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะ ก็ต้องเชื่อ ตุลาห้าเจ็ด
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่าฮะ
ก็พอได้ก็สั่งจากผอเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวัน
อืม
นะคะ ดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะ
้
ยืนยันได้
เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดินได้มากขึ้น
ครับ อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะ ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนคือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติ ทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา
อืม
สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆ
โอ้โห
นั่งได้ค่ะ ทดลองตัวเองด้วย
เป็นของขยาดของ <chuckles>
ใช่แต่เอ๊ะตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่า ทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมอืม
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลย นี่ยืนยันได้
เออ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริงๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมฮะ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแหม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับรู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เอ่ออายุประมาณยังไม่ถึงห้าสิบนะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณสามปี ค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะ เวลานั่งเราก็ปวด นอนก็ปวด แล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็กระดูกบาง บางมากค่ะ เกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะ แล้วแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวม สองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูก แล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไร ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
เออไม่ไม่ประคองค่ะ ไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้า เพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้ว เขาไม่ได้หายขาดนะคะ เวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะ
อืม
ชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่
ผ่าตัด
ไม่แน่นอน <laughs> ไม่ทำแน่นอน เมื่อปีห้าห้าลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัย ลูกก็เอามาให้นะคะ ผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไปหนึ่งอาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวด
อ่าฮะ
หายบวม แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ สิบห้าวัน
จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation บิม
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะ อันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะ ไม่ปวด แล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้ แต่เราต้องทำตาม
ตามวัย
ตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะ
เออเออ อ่าฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่าเก้าวัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
เก้าวัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่เก้าวัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะ แล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอ ตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ แอล ดี แอล ดี เอส อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วยอ่าค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ทุกอย่างดีหมด สมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์ งานวิจัย ดิฉันทานไปแล้ว คือคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นี้ไตก็ปกติดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โห
คุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะ อ่าเราพบแพทย์หนึ่งครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาละ
ดีดีดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ยังมีอีกหลายท่านด้วยกันนะครับที่มีประสบการณ์ดีๆและอยากจะแบ่งปันกับพวกเราในห้องนี้แต่ว่าผมมีน้องปลาอีกหนึ่งท่านนะครับสาวสวยของเราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญอยู่อีกมุมหนึ่งของเอ่อบริษัทแอปโก้เนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้กับพวกเราด้วยผมขออนุญาตที่จะพักเวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วไปติดตามบทสัมภาษณ์ของน้องปลา
สักครู่ได้ฟังในส่วนของคุณต้นนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะ ทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อน จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ
ครับคือตอนตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมากลับบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง ออกแฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไรแต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ
ค่ะ อืม
ผมไปพบมาสามหมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะ เพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกัน ปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อ เป็นเบาหวานค่ะ
เออเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กิน ตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้ว
อืมคือ
เนี่ย
คือดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บ อ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มียาไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลยลักษณะการลุกการเดินของผมไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม คุณคุณภาพชีวิตดีขึ้น
เนี่ยครับ คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินห้างได้ได้แล้ว
อืมสบายใจแล้ว
สบายใจนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหา ตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวน นะเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาลองดูได้เลย
ค่ะ
ก็ เจ็บเจ็บเข่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะ
ค่ะเจ็บจน จนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลำบาก
จากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะ
ตอน ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลัง
อืม
ไปถึงไหล่อะไร
ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กินยาก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวม
คุณหมอว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อ คุณหมอให้ยาแก้
ก็ให้ใครยาคลายเส้นยาแก้ปวด
ค่ะ ก็แพ้ยาขาบวม
แพ้ยา ขาบวมตุยเลย
อืม โอ้
เวลานั่งรถ นั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะคะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลัง
ค่ะ อืมค่ะ
เจ็บมาก
ค่ะ
เจ็บจนแบบทรมานนะคะ
ค่ะ
ลูกชวนไปกินข้าวอย่างนี้บอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะ
อืม
เวลาขึ้น ขึ้นข้างบนนะคะต้อง ต้องมือต้อง
คอยพยุงจับเสาจับราวไว้
เสา แบบอ่า ใช่ค่ะต้องค่อยๆก้าวเทียก้าวเทียก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วมาเริ่มเอ่อสนใจตัวผลงานของ
ผลงานของอาจารย์ค่ะอาจารย์พิเชษก็
อาจารย์ได้ยังไงคะ ค่ะ
เจอที่รายการนะคะฟ้า
ดูทีวีอยู่เหรอคะ
ดูทีวีค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอืมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคะ
ค่ะ
มีอาการวิ
งานวิจัยรับรอง
วิ งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกิน
ค่ะ
กินไอ้นี่ด้วยค่ะ ไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยอะไรด้วย
น้ำมังคุดค่ะค่ะ
ปรากฏว่าสามวัน เอ้ยทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยากสามวัน
สามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะ
สามวัน ข่าวค่ะ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้ว
คุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้ว
ดีมากเลยค่ะสุดยอดเลย
ดีมากเลยค่ะ
เรามาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกติ นะฮะ เมื่อมากกว่าปกติ ก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บ เจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่ง ซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ แล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆ เราก็ให้อาสาสมัครใช้ จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับ แล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับ สารสามตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับ เป็นไปมาตามมาตรฐาน ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรา มันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากัน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจาก สิบห้า วัน แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สาม เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ทุกๆคน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ในวันที่ สิบห้า จะต้องได้ผล